สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมครับย้อนเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละ3คู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมฝากไว้ด้วยพักยก 77 ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับมาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับยังมีฟุตบอลให้ตามลุ้นตามเจอกันในช่วงสงกรานต์นะครับไปที่เวลาตี 2ตรงเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเฮาซิตี้จะเปิดบ้านเจอโคเวนทรีนะครับเฮา44 แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้วัตฟอร์ดมา 0-1 นะครับตัวหลักก็ลินคอนโจเฮลกาดข้างหน้าเป็นเจ้าเปโดรครับเจอกับโคเวนทรี62 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะพอร์ตสมัธมา 1-0 นะครับมีทัตสึฮิโร่ซาคามาโตะตัวญี่ปุ่นเมสันคลาร์กกองหน้าเป็นฮาจิไรนะครับนัดแรกเจอกันโคเวนทรีเปิดบ้านชนะ 2-1 คู่นี้ก่อนเกมเสมอไหนเสมอกันนะครับเอาง่ายๆโคเวนทรีเนี่ยกลับมาคืนฟอร์มในเกมล่าสุดแล้วก็ลุ้นไปเพลย์ออฟนะครับดูแล้วน่าวัดใจโคเวนทรีครับมองว่าแย่สุดคือเสมอลุ้นถึงบุกชนะได้เลยนะครับ คู่ต่อมาไปดูลาลิกาสเปนครับแอตเลติโกมาดริดอันดับ 3 จะเปิดบ้านเจอกับเรอัลบายาโดลิดทีมบ๊วยนะครับแอตมาดริด 60 แต้มเกมล่าสุดบุกชนะเซบีย่ามา 2-1 นะครับอังเคลกอเรอาติดโทษแบนแล้วก็เดอปอกับซามูเอลลิโนเจ็บนะครับตัวหลักก็องตวนกริสมันโกเก้ปาโบบาริออสข้างหน้าก็ฮูเลียนอาวาเลสนะครับเจอกับบายาโดลิด 16 แต้มเกมล่าสุดไปแพ้คาบ้านให้กับเกตาเฟ่มา 0-4 นะครับตัวหลักก็ราอูโมโรคาเบียซานเชส ครั้งหน้าเป็นซินย่ากับฮวนลาตาซ่านะครับนัดแรกเจอกันแอตมาดริดบุกถล่ม 5-0 ก่อนเกมแอตมาดริดเป็นต่อเยอะมากนะครับเอาง่ายๆบายาโดลิดเนี่ยรอตกชั้นครับแอตมาดริดน่าจะเร่งฟอร์มในคืนวันนี้นะครับดูแล้วแม่ดูเล่นกลับมาเล่นในบ้านต่อหน้าแฟนๆน่าจะยิงแหลกครับมองแล้วน่าจะถึง 3 ลูกเลยครับคู่นี้เชียร์แอตมาดริดนะครับปิดท้ายลีกรองอีกสักคู่หนึ่งไปที่เที่ยงคืน 10 นาทีครับสวีเดนออสเวนคานนะครับ AIK โซน่าจะเปิดบ้านเจอกับเมาโมทั้ง 2 ทีมเนี่ยชนะมา 2 นัดรวดมี 6 คะแนนเต็มเท่ากันนะครับ AIK เปิดบ้านชนะนอร์โคปิ้งมา 4-3 ตัวหลักก็โยฮันฮอฟจอสันเชเรเตอร์กองหน้าอับดอนิกอสคาคูลิสนะครับกองหน้าชาวไซปรัสเจอกับเมาโมเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะเอลฟ์บอกมา 2-1 นะครับมีไซเอดฮัตฮาโบโนวิชอันเดอร์คริสเตนเซนข้างหน้าเป็นเอริกโบเทียมนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเนี่ยเสมอ 0-0 ที่บ้าน AIK บ้านเมาโมเมาโมถล่ม 5-0 คู่นี้ตามหน้าเสือเขายังมองเมาโมบุกมาเป็นต่อแม่แต่ว่าเมาโมจริงๆมีตัวเจ็บเยอะนะครับแถมเป็นต้นฤดูกาล AIK โซน่าก็ฟอร์มดีครับเกมแบบนี้มีโอกาสออกเสมอนะครับซื้อ 2 มุมวัดใจ AIK โซน่าในบ้านไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับสรุป 3 คู่นะครับชอบไปที่โคเวนทรีแอตเลติโกมาดริดและ AIK โซน่านะครับยังไงสวัสดีวันสงกรานต์นะครับเมาไม่ขับง่วงไม่ขับนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของไซก้อยครับสวัสดีครับ